สวัสดีครับ ช่องอีสานริมมูลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จะพามาเฮ็ดเบ็ดไปใส่ ไปปัก ครั้งก่อนนี่ไปใส่เป็น ก็จะมาเบ็ดโฟมเนาะ มันมีปัญหาคือมันลาก เบ็ดโฟมมันลากหนี มันลากหนี เฮาก็เลยต้องเปลี่ยนแผนใหม่ว่าจะลองเปลี่ยนเป็น เอาเบ็ดคันนะพี่น้อง เบ็ดคันของอีสานริมมูลก็บ่คือหมู่เด้อพี่น้อง เป็นใส่เป็นสายน้ำ เป็นสายน้ำครับ สายข้างในเป็นเหล็ก เป็นลวด เป็นเหล็กสปริงมั้ง ประมาณเหล็กสปริง หุ้มด้วย PVC <laughs> ผิดบ่ถืกแล้วพี่น้องเนาะ มาลองลุ้นว่าสิมีผลงานไปฝากพี่น้องบ่ นี่ก็คันเบ็ดเด้อ นี่คันเบ็ด เบ็ดนี่ก็เฮ็ดมาหลายหลายหลังอะล่ะ นี่ที่เอาไปใส่ หลังตัวนี้มันไหลเหลือจากไอ้เบ็ดโฟมเฮาน่ะ มาเปลี่ยนไปใส่เบ็ดคัน ลองว่าเฮาใส่เบ็ดคันเนาะจะหมานบ่ ถ้าติดตามนะครับพี่น้องเนาะว่าจะไปว่างเบ็ดแล้วจะมีผลงานเป็นจั่งใด ติดตามนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ ติดตาม ติดตามครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมายามเบ็ดพี่น้อง ดูดิ <laughs> น้ำแห้งเบิดเลยพี่น้อง แต่ว่าผมว่าผมเห็นตัวหนึ่งอยู่กินเบ็ด โอ้ เห็นตัวหนึ่งพี่น้อง ข้างในน้ำมันออกขึ้นมา น้ำมันแห้งเบิด แต่ยังมีปลาติดอยู่ <laughs> เอาหมาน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  โอ้ ขี้ตมข้างในเลย หลังนี้เป็นไง หลังนี้ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ ได้ตัวหนึ่งครับ ได้ตัวหนึ่ง <laughs> เขาเจ้าปล่อยน้ำพี่น้อง นี่เขาเจ้าบอกว่าปลาได้ ปลาได้ เบิ่งบ่ได้ได้ปานนั้นนะพี่น้อง น้ำมันแห้ง โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้อง เขาเจ้าปล่อยน้ำ <laughs> สุดยอดเลย ใส่เบ็ดผิดมื้อครับพี่น้อง ที่เราบ่ฮู้ว่าเขาจะปล่อยตอนใด ดู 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 หม่องเคย เนี่ย หม่องเคยที่ผมตกปลาเลยครับพี่น้อง เบิ่งนั่น นี่ผมที่เคยตกปลา นี่สภาพจั่งซี้แหละ <laughs> โอเคครับ ได้ตัวหนึ่งครับ ถ้ามันกินเลิกซื่อหรอก ถ้ากินบ่เลิกก็เรียบร้อย กินแต่ยามใด กินแต่มื้อวานมาจาก ใส่ว่ายามแลง สุดยอดครับพี่น้อง ไป สู้ต่อไป อีกก็น้ำแห้งเบิดพี่น้อง เออ ใส่เบ็ดผิดมื้อพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลย เออ เอ้า รางวัลปลอบใจ ตายตัวหนึ่ง อีกแล้วตัวหนึ่ง โอ้ พี่น้อง ดูดิ ตายโดนวะ อ้าว พอได้อยู่นะ ตายังใสๆ อยู่พี่น้อง อีกตัวหนึ่งครับ สองแต้ม สองแต้มแล้วครับ โอ้ อุตส่าห์มาลำบากก็ยังจะบ่ได้ปลาอยู่เนาะพี่น้อง เออ แห้งเบิดเลยนี่ เรียบร้อย <laughs> เออ ชีวิตหาปลา สองโตพี่น้อง <laughs> ตายตัวหนึ่ง บ่ตายตัวหนึ่ง บ่ตายก็ว่าบ่เป็นหรอกพี่น้อง มา เออ ไว้ก่อน ถ้าได้มาถ่ายเหยื่อมันพี่น้อง มันหลากไปพันนี่ยังไง บ่มี ใส่ไปใส่เนี่ย จำเบ็ดเจ้าของบ่ได้ บ่มี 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 เออ สุดยอดเลยพี่น้อง อู้ เดี๋ยวปลาเนี่ยมันลำบากอยู่ จักใส่ไว้ใส่แน่ นี่ใส่บ่วะ โอ้ สุดยอดแล้วพี่น้อง นี่คือมีแต่ไม้ ตัวนี้คือมีแต่ไม้แล้วเบ็ดข่อยไปใส่ล่ะ หึ หรือบ่ได้ใส่ ห้อยตีนลงมาอยู่นะ โอ้ย ลำบากพี่น้องนะ อีกตัวหนึ่งเนาะ อีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> ปลาเกียกขี้ตม มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ปลาเกียกขี้ตม เอ้ย เอาน้ำบ่ ถ้าน้ำบ่แห้งมันจะได้ปลาอยู่พี่น้อง ดูมัน นัดน้ำแห้งแล้วนี่ เสียดาย เสียดาย เขาบ่ฮู้ว่าเขาจะปล่อยน้ำมื้อใด อันจริงมัน โอ้ย เบื่อบานมือ เสือกเบ็ดเก่าเจ้า เจ้าใส่แล้วบ่เก็บ เจ้าใส่ไว้แล้วมันบ่เก็บ มันก็พัน โอ้ บ่ได้เอาแหมานำพี่น้อง น้ำกำลังลงเลยนี่ เดี๋ยวพันเสือกแล้ว เออ มันพอได้เห็นแต้มอยู่ <laughs> โอเค อาศัยว่ากินเลิกสิหรอกครับ เหยื่อแบบนี้ ถ้ากูกินเลิก เดี๋ยวหวังว่าจะได้มัน อีกสองหลังมั้งพี่น้อง กล้องบ่นิ่ง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มาผู้เดียว ก็ได้ส่ำนี้แหละ เอ้า อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้นะ โอ้ย ฝั่งนี้บ่มีปลากินเลย บ่น่าใส่เลยทางนี้เนาะ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง มันปิดกล้องแล้วบ่วะ ยัง โอ้ สับสนครับ ถ้าใส่กล้องใส่หัวนี่ <laughs> กล้องใส่หัวนี่มันสับสนว่ามันได้ปิดกล้องแล้วบ่ โอ้ย หมานอยู่ตัวพี่น้อง ขนาดใส่เบ็ดน้ำแห้งนะ <laughs> ถ้าน้ำบ่แห้งนี่ โอ้ย มันเอาซ่อนเอาเนาะพี่น้อง ว่าบ่ เออ อย่า กูแห้งได้หน่อยอยู่ กินเลิกหมดละ ได้หน่อยอยู่ โอ้ พี่น้อง ใส่สวยๆ ครับ <laughs> นั่น หลุดพอดี <laughs> เกือบบ่ได้ เอ้ย หลุดพอดี <laughs> หลังสุดท้ายพี่น้อง จริงๆ นะบ่ได้ตัวเลย หลังสุดท้าย นี่หลังสุดท้าย เอ้า ได้อีกตัวหนึ่งพี่น้อง หลังสุดท้าย โอ้ย จบเจือ <laughs> โอ้ น้ำมื้อแลงเขาจะเปิดอยู่บ่น้อ เอาเปิดคือไคแน่ พอได้มาลงเหยื่อใหม่พี่น้อง เออ ออกมาทางโคน มันลำบาก มาผู้เดียวเสียพี่น้อง <laughs> เออ มาใส่เบ็ดน้ำแห้ง เออ นี่แหละพี่บอกว่าปลาหลาย ปลาหลาย มันบ่แม่น น้ำมัน ปลามันน้ำขึ้นน้ำลง แต่มันก็จะหลายอยู่บ่จักล่ะ มันอยู่ในปือเนาะ เอิ้นแถวนี้ก็เอิ้นปลาปือพี่น้อง นี่ปลาปือ โอเคครับ เดี๋ยวแต้มที่ 5 อยู่ <laughs> ปลอบขวัญครับพี่น้อง โอ้ย ปลอบขวัญ ปลอบกำลังใจ ให้หาอยู่หากินต่อไป เมื่อกันมาถ้าน้ำมันขึ้น มื้อแลงก็จะหาเหยื่อมาถ่ายครับ มาใส่ใหม่ บ่ได้เก็บหรอก เพราะยังโมโหอยู่ มันปล่อยน้ำยังยามนี่ <laughs> มันปล่อยน้ำยามนี่ก็บ่ไล่ได้คนทำมาหากิน โอ้ย ครับ อีสานมูลพาไปยามเบ็ดมาพี่น้อง แต่แรกบ่ได้เปิดหัวคลิป คิดว่าจะบ่มีปลา น้ำมันแห้งแฮง น้ำมันแห้ง เพราะเจ้าเปิดน้ำเนาะ ประตูน้ำ นึกว่าจะบ่มีปลา ก็เลยบ่ได้เปิดหัวคลิป ว่าคงบ่มีปลาหรอกวะ พอถ่ายไป เอ้า บัดแนมไปมันมีปลาอยู่พี่น้อง ได้ห้าโต ตอนแรกว่าเป็นสี่ บ่แม่น มาอีกรอบหนึ่งย่างไปหาอีกชุดหนึ่งนะ ชุดเก็บ นึกว่าจะบ่ได้ <laughs> ไปหาอีกชุดหนึ่งนึกว่าจะบ่ได้ ก็เจอได้อีก เอ้า เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง ก็ได้ห้าโตพี่น้อง โอ้ น้ำแห้งๆ ก็ได้ปลาอยู่ เขาเจ้าปล่อยน้ำเมื่อคืน ห้าตัวพี่น้อง เอ้า ตัวหนึ่งก็จังบ่ได้เกาะเบ็ดขึ้น คือใช่ตัวหนึ่ง เออ ครบบ่ล่ะ ห้าตัวบ่ เออ ห้าตัว เอ้า แต่ตัวหนึ่งมันคือ <laughs> บ่ได้ติดเบ็ดมันก็ถืก อ๋อ ว่าอยู่ โอเคครับ ถ้าใครมักคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจช่องอีสานริมมูล เฮ็ดคลิปต่อไปมาฝากพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ